เกิดเหตุนะคะทุกคน แต่ไม่ระทึกนะคะ ไม่อยากระทึก <laughs> EP นี้อยู่กับสาวดาวเรืองนะคะ โซ่ขาดหรือตัวยู โซ่ขาดบ่ อาจจะโซ่ขาด แต่ว่ามีปอกอยู่ใช่ไหม แต่ว่ามีปอกอยู่นะคะ แต่ยังดีนะ อยู่กับพี่ทองนี่ แต่เขาไม่ไปหาพี่ทองนะคะ เขายืน
แวะกินกล้วยกินหญ้า
เขาแบบกินต้นกล้วยนะคะ กินหญ้าอยู่ เอาโฟสมันก็ไม่อยู่นะ เมื่อกี้มันออกไปไหนไม่รู้
โฟสขี่รถออกไปหากินข้าวมั้ง
โฟสก็ไม่กล้าเข้าอะทุกคน เพราะว่าไม่เคยจับนะคะ ไม่เคยจับ
โอ้ยเนาะแต่ละมื้อแต่ละเดย์
นี่ค่ะ โอ้ เอาต้นกล้วยแล้วค่ะทุกคน
เอาต้นนั้นเลยหรือเปล่านะต้นนั้นกำลังแบบออกลูกเต็มด้วยนะน่ะ
เอาต้นกล้วยลงแล้วนะครับ ก็ช่าง ขอให้อยู่ในพื้นที่
ให้เขาอยู่ตรงต้นกล้วยอะดีแล้ว
ตอนนี้กำลัง
ดาวเรืองอ้วนเหมือนหนูเลยค่ะโย
ถอยถอย ปั๊มเด้อนั่น ท่อทางน้ำนะ
ปั๊มน้ำเด้อดาวเรืองเฝ้าไว้อย่าเสียงดังค่ะแม่แม่
ใช่
ถึงในใจเราจะตื่นเต้นมากก็ตาม
เดี๋ยวเราเสียงดังกว่าเพื่อน
เดี๋ยวรอตะพดค่ะ เดี๋ยวแป๊บเดียวตะพดก็มาค่ะ น่าจะไปปลูกหญ้านะคะ
เอาตัวนั้นมีหลายต้นเยอะเลย
น่าจะไปปลูกหญ้า โอ้ย โอ้ เอาต้นกล้วยลงแล้วค่ะ โอ้ ดูข้างหลังอ้วนมากนะคะทุกคน
เนาะ
ไม่ใช่ท้องแล้วบ่
ไม่ใช่เขามีท้อง
รู้สึกว่าแบบพุงแบบ
เหมือนช้างท้องเลยเนาะ
ใช่
ผิวเต่งตึงมาก
พุงเหมือนมากพุงนะ
แต่ก็คงปลูกหญ้าอยู่แถวนี้มั้ง
รถปลูกหญ้าอยู่สวนนู่นนะ
มาแล้วมั้งเสียงมอเตอร์ไซค์มา
เจียงอโฟสนั่นรถอโฟส
ยังไง
โอ้รถตะพดมา <laughs> ตะพดมาแล้วค่ะทุกคน
มาแล้วตามช่างด้วย
มาแล้วนะคะ โน่น
ได้ยินเสียงรถพ่อ ได้ยินเสียงรถพ่อหันมา
<laughs>
มาแล้ว
นี่ตะพดอยู่ใกล้ค่ะ เออ <laughs>
ไม่รู้อีกบ่ไม่ใช่อันนี้ดาวเรืองค่ะ
เขาอยากตามเทรนค่ะ อยากตามเทรน
อยากตามเทรนอยากกินกล้วย
นี่เขาคือไม่โยนขี้
<laughs>
ไปดูนี่มันเป็นยังไงวะเนี่ยเอามา
เสื้อยูขาดเหมือนกัน
ทำแล้วนี่มันคายออกเฉยๆนี่ไหม
มันใช่แล้วนี่
มันคลายออก
เออมันใช่หรอ
โอ้ยมันก็เล่นตามเล่นมันก็กลัวละ
อี
ดาวเรืองบอกอยากกินกล้วยเฉย
ฮบเซจิดรองปั๊บไปเยเจียงได้วะ เสียงกลอยไอ้ปล้มนะ ว่าก็ยายอีจอยก็ปัดอีจอยวะ
ตัวบิ๊กความห้องไป
เอา ไอ้กวนนี่นะ เฮ้ยแล้วก็ยายจน
ๆได้มากินกับส้ม
ยาจะว่าขนาดนี้เดียว
โอ้ยนึกว่ามันไปด้วยได้เรียกอีจอยอีจอยแบบไหนมันก็ไม่
ถ้าอยากกินกล้วยเฉยๆดาวเรืองบอก
ดีนะคะนี่ อยากกินกล้วยนะคะนุ่นเรียบร้อยหลายต้นเลยค่ะนุ่น
เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน
ดีนะก็ยังมีอาหารกินในซุ้มนะคะ
ตกใจหมดเลย
นี่ดาวเหลืองบอกไม่รู้ไม่ชี้ค่ะ
เรากลับมาดูเด็กๆบ้านเราต่อนะคะ
ดาวเรืองก็คืออยากได้คอนเทนต์เหมือนกันนะคะแม่ๆทุกท่านทุกคน เห็นเขาบอกว่าช้างหลุดแล้วจะดัง
อ๋อ
<laughs>
ต้องอยากดังหรอ
ตะพดบอกว่าไม่ต้องอยากดังเขาบอกว่าช้างหลุดนี่ดัง ดาวเรืองบอกว่าขอหนูดังด้วยนะคะ
ช่วงนี้เหล็กแพงก็เลยทำเกลืออยู่
มาจาก
เวอร์ชันบาง
ตัวลงเฮีย จากตัวจากกันเปรียบนะ
โอ้ย ไอเบจะบ่ทองตัววะอำหานจีวะ อะไรค้างกูเนี่ย
เอ๊ะทุกกองตัวลงที่กรอบที่จ้า
ไอ้เปิ้กล้วยกูกินเด้ หมดจ้างอะดองบัดเพอเนาะลิงเรื่อง
อย่างนี้เนาะสมอง
ไม่ทำได้นะคะ
เออ
ช่างสาว มาแม่ดาวเรืองก็ฝากป้อนได้นะคะพ่อก็
น้องแค่แม่ ฮะ
มาแล้วป้อนได้
<laughs>
ฝากป้อนได้นะคะ
โอ้โหรู้ตัวว่าผิดนะคะทุกคน
ขอคน
รู้ตัวเองว่าผิดนะคะนิ่งเลย
มาแล้วบอกได้ ได้ค่ะทุกคนเย้
นิ่งเลยบอกตะพดไปทำงานนะคะ กลับมาโยนหญ้าด่วน เออไม่ยอมจับหญ้าตรงนั้นด้วยนะคะ รู้ตัวว่าผิด
ยกชาเนี่ยส้มเนี่ยก็ร้อน
เอาแอมมา
ส้มแล้วก็จี้เองเนี่ยส้มลงตัวดี
เฮ้ยเอาแนวจ้างนายอน เออ จ้างนายอนนังกะยาอยู่จ้าไปจุด พอปาว่าจะเบียดไอ้เด้อไป ไอ้จ้าชิมจน นี่นะคะ สาวๆแถวนี้เขาเรียนแบบกันนะทุกคน ดู
อยากรู้
วันก่อนก็สาวอ้อยของเรานะคะ วันก่อนสาวอ้อย วันนี้ดาวเรืองอยากตามเทรน แต่ก็ไม่ไปไหนนะคะเขาหลุดแล้วก็คือ อยู่ในซุ้ม เพราะว่าในซุ้มมีอาหารล้อมรอบนะคะ มีหญ้า มีต้นกล้วย แล้วก็มีรั้วล้อมรอบด้วย ไปบ่ได้ ดาวเรืองบอกว่ากำลังกินต้นกล้วยอร่อยเลยตาพดไม่น่ามาเร็วเลยนะคะ ตาพดเลยต้องตัดต้นกล้วยกำลังแบบอวบๆอุ้ย อยากกินต้นกล้วย ใบมันกำลังใหญ่ๆเนาะอวบๆอันๆเอากินต้นกล้วย ย่าไม่กินเห็นไหมอยากกินต้นกล้วยจริงๆอยากเปลี่ยนอาหาร บอกว่าเบื่อย่าแล้ว อ๋อกินต้นกล้วยจริงๆเลยนั่นเห็นไหม ปั๊บ ซึ่งวันนี้เราก็นี่ค่ะกำลัง เปิดตลาดกันอยู่นะคน ตลาดก็ยังไม่ปิดนะคะเผอิญดาวเรือง เรียกเรตติ้งก่อนนะคะ เหตุสุดวิสัยทุกคนไม่มีใครอยากให้เกิดแต่ก็ มันก็มีสิทธิ์เกิดได้กับทุกเชือกทุกซุ้ม ทุกบ้านนะคะ เพราะว่าควานก็ไม่ได้ต้องมาเฝ้าประจำอยู่ตลอดไม่ได้นะคะแต่ละคนก็ต้องมีภารกิจออกไปกินข้าวออกไปทำงานตัดหญ้าปลูกหญ้า อันนี้ตะพดก็ไปปลูกหญ้านะคะ ดีที่มีแบบเพื่อนบ้านอยู่ใกล้กันก็ คอยช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกันนะคะ ของเราหลุดเขาก็เราไม่อยู่เขาก็ช่วยดูของเขาหลุด เขาไม่อยู่เราก็ช่วยดูกัน
บ้านใกล้เรือนเคียงเนาะ
บ้านใกล้เรือนเคียงก็ประมาณนี้ค่ะ
บ่ไปกันได้หรอก
อ้อยอ้อย
รอดู
นี่ค่ะ
ยาแรงอยู่
น้ำอ้อยของเราวันนั้นก็ ออกเหมือนกัน
แสดงว่ายาแก้อักเสบไม่มี
คือบอกกินโอ้ไว้กินแรงสิ
คนใด
ยาน่ะ
มันคือบ่กินเลย
กินได้
กินได้ มันก็บอกว่านี่ดี
กินแรงกันกินได้ก็ได้กินแรงก็ได้มันสิได้กินแล้ว โอ้ โห แอะอะ แอะอะอะแอะแอะ อ้อยจ้าอ้อย อันนี้ผู้นำเทรนนะคะอันนี้ผู้นำเทรน อ้อยมีเพื่อนแล้วอ้อยไม่ได้ทำผิดคนเดียว ฮะ อ้อยไม่ได้ทำผิดคนเดียวนะอ้อยมีเพื่อนแล้วเห็นไหม วันนั้นอ้อยหนีเที่ยว เฮ้ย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 ที่ให้กินแล้วจะแม่ จะหันตุ๊บตับอย่างเดียวเลย
สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ
อ่ะสำหรับ EP นี้ก็ ไม่ระทึกอะไรมากมายนะคะแต่ถ่ายให้แม่ๆได้ชมนะคะ ควานมาผูกเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับดาวเรืองนะคะ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ EP นี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ1ไลค์1กำลังใจนะคะแม่ๆสวัสดีนะคะ บ๊ายบาย